ข่าวด่วนครับทุกคนบอสโจออกมาโพสต์ร่ายยาวครับอยู่กับโซเชียลอย่างมีสติอยู่ให้เป็นเย็นให้พอครับล่าสุดครับทุกคนบอสโจเนี่ยก็โอ้โหไม่ไหวที่จะเจอคอมเมนต์ลบๆครับเมื่อคืนนี้นะครับได้มีการไลฟ์สดออกมานะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบฟรีๆนะครับทำตามสัญญายืนหนึ่งเหม็นเขายืนเมาเหม็นอ้ายทะลุ1วัน1ล้านวิวนะครับก็ไม่ไหวที่จะมีคอมเมนต์ลบๆออกมาโจมตีทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทางด้านบอสโจนะครับได้ออกมาโพสต์ใจความล่าสุดบอกว่าในยุคโซเชียลที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตถ้าเราไม่แข็งแรงไม่หนักแน่นพอและไม่มีจุดยืนพอในโซเชียลอาจจะทำให้คุณเสียทรงเสียจุดยืนหรือทำให้เราลืมที่มาที่ไปของตัวเองได้ ฉะนั้นต้องแยกแยะให้ได้อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้อยู่ให้ได้อยู่ให้รอดคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกที่ไม่หวังดีจากการสร้าง user มาคอมเมนต์เพื่อด่าเพื่อให้ร้ายหรือพูดชี้ทางให้เราคิดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้เราทำดีแค่ไหนทำดีมาเป็นร้อยครั้งหรือคนชมเป็นล้านคนแต่ยังไงมันจะมีคนมาคอมเมนต์ในทางลบทางในโซเชียลเนี่ยยังไงก็มีพวก ที่มีความสุขด้วยการเติมเน็ตมาด่าคนเพราะในโซเชียลยังมีคนที่มีความสุขด้วยการเติมเน็ตมาด่าคนประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆนะคนที่จ้องที่จะมาคอมเมนต์ด่าเนี่ยมีจริงๆเติมเน็ตมาเพื่อที่จะด่าเราเนี่ยมีจริงๆครับในช่องอิมก็มีนะต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะฉะนั้นนะครับอย่าไปหมกมุ่นกับสิ่งลบๆที่มีส่วนน้อยไม่งั้นคุณจะเสียทรงถ้าไม่เติมกำลังใจไม่ต้องอ่านคอมเมนต์นะครับถ้าจะเติมกำลังใจเนี่ยให้อ่านคอมเมนต์ดีๆมีมากมายถ้าเราเสพสิ่งดีๆสิ่งบวกๆชีวิตเราก็จะบวกนะครับถ้าเราไปเสพสิ่งลบๆก็จะทำให้เราปวดหัวเสียเปล่านะครับฉะนั้นเราต้องมองในแง่บวกเสพสิ่งบวกๆและคุณจะได้พลังบวกงานก็จะมีกำลังใจในการสู้งานแล้วก็มีกำลังใจด้วยรอยยิ้มนั่นเองครับอีกมุมโซเชียลมันเหมือนคบเพื่อนเสพคอมเมนต์ดีๆเสพคบเพื่อนดีๆเราก็จะได้ดีเสพคอมเมนต์ลบเสพสิ่งที่ลบๆเราก็จะเป็นอันธพาลเหมือนคบคนพาลนะครับผมคนหนึ่งที่อยู่กับโซเชียลมาเป็น10ปีตั้งแต่โซเชียลเข้ามาแรกๆเห็นมาเยอะผ่านดราม่ามามากมายรอนะครับจนแบบว่าโอ้โหรอดจนมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะ สติสติสติจริงๆนี่บอสโจพูดเอาไว้แบบคนไหนพี่คนไหนพ่อคนไหนแม่คนไหนเป็นผู้มีพระคุณคนไหนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์คนไหนเข้ามาเพื่อหวังดีคนไหนไม่หวังดีคนไหนจริงใจคนไหนไม่จริงใจคนไหน หวังผล หวังดีประสงค์ร้ายนะครับต้องมีสติต้องใช้สติสติสติ โจโยมานินนั่นเองครับทุกคนนี่ก็คือข้อคิดดีๆนะครับจากทางด้านบอสโจนะครับ วันนี้อ่านไม่ไหลลื่นก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยซึ่งเป็นข้อความที่ค่อนข้างยาวมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ วันนี้นะครับต้องบอกว่าบอสโจออกมาให้ข้อคิดนะไม่ใช่แค่คนที่ใช้โซเชียลนะครับ อย่างเดียวเลยวันนี้บอสโจให้ข้อคิดกับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นลูกทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะคิดว่าถ้ามาอ่านคอมเมนต์นี้ถ้ามาอ่านโพสต์นี้ของบอสโจก็จะได้สติกลับไปนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆเลยนะครับบอสโจยังบอกอีกด้วยนะครับว่าคอมเมนต์เนี่ยทุกวันนี้มีแบบว่าในแง่ลบ เยอะมากๆบางคนก็คือเติมเน็ตมาเพื่อด่าคนจริงๆนะครับแต่ก็จะมีแต่ส่วนน้อยๆครับทุกคนเพราะว่าคนชมเนี่ยหลักล้านคนที่มันแบบเติมเน็ตมาเพื่อด่าคนเนี่ยก็จะมีอยู่หลัก10หลัก20คนนะครับซึ่งถ้าเราไปสนใจเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานออกมาไม่ดีนั่นเองถ้าเราสนใจแต่พลังบวกนะครับเราก็จะผลิตผลงานออกมาได้ดีนั่นเองครับทุกคนอันนี้ก็คือข้อคิดดีๆจากทางด้านบอสโจนะครับบอสโจก็ยังเผยอีกว่า อยู่กับโซเชียลเนี่ยมาเป็น10ปีแล้วนะครับต้องบอกว่าผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากเมื่อก่อนบอสโจเคยไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับก็โดนด่าทำคลิปพ่อแหลมก็โดนด่าถ่ายคลิปพ่อแหลมน้อยลงก็โดนด่าเพราะฉะนั้นแล้วบอสโจเนี่ยโดนด่ามาตั้งแต่ทำโซเชียลมาครับทุกคนอย่างเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คืออุ้มอิ่มก็คือสืบทราบมาเนาะเห็นเขาคุยกันในกลุ่มบอกว่ามีคนมาคอมเมนต์ลบๆว่าสคริปต์ของอุ๋งอิงเนี่ยร้องน้อยนะครับกับการชมไลฟ์สดกลุ่มเปิดและการที่เขาถ่ายทอดสดให้ชมฟรีๆขนาดชมฟรีๆก็ยังมีดราม่าครับทุกคนอันนี้อุ้มอิ่มก็ ค่อนข้างที่จะอธิบายยากเหมือนกันพอบอสโจทำกลุ่มปิดก็โดนด่าครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเรามองว่า นะเสพโซเชียลอย่างมีสติแล้วก็อยู่ให้แบบเป็นกลางเข้าไว้มากกว่าครับทุกคนเนาะแล้วก็อีกมุมหนึ่งโซเชียลเนี่ยก็เหมือนคบเพื่อนเสพคอมเมนต์ดีๆเสพสิ่งดีๆนะครับก็เหมือนเราได้เพื่อนดีๆนั่นเองครับทุกคนเสพคอมเมนต์ลบๆหรือสิ่งลบๆเราก็จะเหมือนคบคนอันธพาลนะครับบอสโจก็ให้ข้อคิดดีๆกับ เหล่าบรรดาเนาะ ลูกทีมเหล่าบรรดาสมาชิกในวงได้เป็นอย่างดีครับทุกคนแล้วก็ต้องคิดนะครับวิเคราะห์แยกแยะให้เป็นอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกไม่หวังดีอย่าสร้าง user มาคอมเมนต์เพื่อด่าเพื่อให้ร้ายนะครับหรือพูดชี้ทางให้เราไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องนะครับถึงแม้เราทำดีแค่ไหนนะครับเป็นร้อยครั้งเนี่ยบอสโจก็บอกว่าถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบอันนี้คือเรื่องจริงนะครับทุกคนเนาะ อันนี้เป็นเรื่องจริงๆนะครับก็ส่งกำลังใจครับทุกคนไปให้ทางด้านบอสโจกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าเนาะบอสโจเป็นคนที่อยู่กับโซเชียลมานานมากเหลือเกินแล้วก็บอสโจเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเลยที่ทำให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ย มีกำลังใจในการทำโซเชียลเนาะซึ่งบอสโจเป็นคนที่บุกจริงๆบุกกับโลกโซเชียลตอนนั้นบอสโจเนี่ยได้1ล้านเนาะ1ล้าน subscribe โอ้โหบอสโจไปจัดฉลองบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในขณะที่วงอื่นเนี่ยยังงงอยู่เลยนะว่าบอสโจทำอะไรนะครับว่าบอสโจทำอะไรอยู่นะครับซึ่ง ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะแจ่มแจ้งเห็นจริงแล้วว่านี่แหละผลของการทำโซเชียลนะครับก็ทำให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนนะก็ วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็เอาเรื่องราวของบอสโจนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแล้วกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้เห็นมีคอมเมนต์เนาะบอกว่า อุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับที่สคริปต์น้อยแล้วก็บอสโจสคริปต์เยอะร้องเยอะกว่าลูกสาวอะไรประมาณนี้ อ่ะหลากหลายความคิดเห็นนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ก็ นะเป็นข้อคิดดีๆครับสำหรับบอสโจที่ได้มีการถ่ายทอดให้กับเราได้รับฟังกันเนาะใช้โซเชียลอย่างมีสติเพราะว่าบางคนเนี่ยกดมาด่าเนี่ยอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะครับเขารู้นะเขาตามได้อยู่ที่ว่าเขาจะตามคุณหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะตามเราหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาก็คือโอ้โหอย่ามาพูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็แล้วกันนะครับทุกคนเนาะก็ ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แล้วกันเนาะก็ขอให้บอสโจเฮงๆปังๆครับอยู่กับโซเชียลมายาวนานมากๆเชื่อว่าบอสโจผ่านมันไปได้กับเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะแล้วก็เป็นครูท่านหนึ่งเลยก็ว่าได้อุ้มอิ้มนับถือบอสโจเป็นคุณครูท่านหนึ่งเลยกับการทำโซเชียลนะครับเก่งมากๆสำหรับ บอสโจของเรานะครับก่อนจะไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ